ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีปลามานำเสนอนะครับผม เป็นปลาชุดใหม่นะครับ อยู่ในบ่อเล็กนะครับ ปลาคอกนี้ติดน้อยนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เป็นเบอร์ดีเลยนะครับ นี่นะครับ พ่อลูกนอกนะครับ พ่อลูกนอกเวียดนามนะครับ นี่นะครับ โฉบกันนะครับ เขาโฉบกันนะครับ เขาเกกันนะครับ หางเหิงแตกหมดครับ ดูท่าทางจะดีนะครับ ผมก็เลยเอาขึ้นมา เพื่อจะมาเตรียมธงหรือหมักนะครับ นี่นะครับ รอยก็ประมาณ 13 ถึง 16 ได้นะครับ นี่ครับ ห้าตัวนะครับ เป็นหัวปลาครับ ปลาติดน้อยครับ เบอร์นี้ครับ มีสักประมาณสัก 20-30 ตัวได้ครับ อันนี้เป็นหัวปลานะครับ ใครที่อยากจะวัดดวงก็ทักมาได้นะครับ รอยสวยๆ นะครับ นี่นะครับ คึกคักน่าดูเลยครับ นี่ครับ พอตกเย็นนะครับ น้ำสีเสียดเริ่มเหลืองแล้วนะครับ ดูเนื้อตัวสวยมากนะครับ ใครสนใจทักมาได้ครับ ขอขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านนะครับผมที่คอยติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอฝากไว้ ณ ที่นี้นะครับ ดูครับเนื้อตัวครับ ทรวดทรงเขาครับ ครับ นี่ครับ เอาไปลุ้นเองได้เลยนะครับผม ใครสนใจทักมาครับ ขอบคุณครับผม